สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับอีน้อยพาเพลินอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อีน้อยพาเพลินสิพามากิน ยำข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้า จ้ามาลุยกันเลยจ้า มื้อนี้มากับหมูกรอบนะพี่น้อง นี่หมูกรอบ มากับไข่ แล้วก็ผักสลัดจ้า แล้วก็ผัก อ่า หยังก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังนะลืมชื่อจ้ะ นี่ มาพร้อมกับเลดี้สเนาะ มาพร้อมกับผักบุ้งจ้ะ อ่า โดนแล้วอีน้อยบ่ได้พามากินเนาะ ลุยกันเลยจ้ะ แต่อีน้อยเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดใส่มือบ่เป็นหยังกินผู้เดียวอันนี้ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง อาหารเช้า มาเด้อพี่น้องมากินนำกันกินได้บ่เนี่ยได้บ่ได้อีน้อยก็ม่วนใส่เบิดล่ะกินผักหลายๆอะ อืม มันเอาผักมาหลายๆ ผักห่อบ่เบิดซ้ำ ยำมาม่าสองห่อเลยพี่น้อง โดนๆแค่มากินแค่นั้นก็แซ่บอยู่พี่น้อง อืม หลายๆ ล้นถาด เอาล่ะพี่น้อง หมดแล้วแหม อืม เกลี้ยงถาดเลย ตบท้ายด้วย เนี่ย สตรอเบอรี่ เห็นบ่จ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม สตรอเบอรี่ ใหญ่ๆเลย อืม หวาน ฉ่ำ ฉ่ำมาก อืม โอเคจ้า มื้อนี้อีน้อยก็ชวนมากินยำมาม่ากับผักหลายๆนะพี่น้อง ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ผลไม้ คือถ้ากิน ถ้ากินข้าวแล้ว ถ้ามีผลไม้หรือมีของหวานตบท้ายเนี่ยมันคือจั่งอิ่ม มันคือจั่งสุดนะพี่น้อง คือกัน โอเคจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าอีน้อยสิพากินอีหยังก็ให้กดติดตามไว้เด้อ กดกระดิ่งไว้ กระดิ่งอันดับแรกก็จะกดไว้ แล้วคลิปอีน้อยก็สิเด้งขึ้น อืม อิ่มของแท้ โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอเคจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดตามและผู้รับชมมาถึงตอนท้ายนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากค่ะ